ดีกว่ามั้ง
เออ
เราเอาทูบฝากไว้ในผลไม้เลยนะ อุ้ยเจ้าที่เจ้าทางขอกินแล้วเรียบร้อยทุกท่านเนี่ยปกปักรักษาพวกผมแล้วก็
อุ้ยเรียบร้อย ขอให้ หอม
โอโหสิทุกอย่างที่พวกผมได้ทำไปนะครับผมและเพื่อนตักเนี่ยนำ สุราผลไม้แล้วก็น้ำแดงเนี่ยมาให้ท่านนะครับผมเมื่อกี้กูได้ยินว่ะมึงได้ยินไหม
เสียงอะไร เสียงอะไรวะ
หูกูแว่วเหรอ
เสียงมาจากในถ้ำไหมพี่เมื่อกี้ผม
เสียงหนูร้องเปล่า
หนูบ้าเลยนะผมไม่รู้ในกล้องผมได้ยินมาว่าเมื่อกี้ผมสับเป็นกล้องหลังนะกำลังจะปิดเลย
โอเค เอา ผมว่า
มองไม่เห็นเลยมาดูดิ
เฮ้ย
จะมือป่ะ
เฮ้ย
นู่นไง
เดี๋ยวจะโอ้ไม่อยากกินผลไม้
เอามาก็ลองก็เดี๋ยวมันดึงมันดึงเดี๋ยวมันดึงขามึง
ขอไปด้วย มาเพื่อนเดี๋ยวแม่งจะมืดก่อนนะ ข้าวกัดเหรอ ไอ้แฟนเนี่ยตัวกัด
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ FC ทุกๆคนเลยนะวันนี้เนี่ยเราก็ได้มากับเพื่อนทีครับผม
ครับผมสวัสดีครับทีขอทีเดียวนะครับผม
ครับผม ใช่ก็ฝากพี่ FC เข้าไปติดตามช่องกันนะวันนี้
นะก็น่าจะรู้จักกันแล้วมั้งครับผม
<laughs> ก็วันนี้เราก็กลับมายังถ้ำของกอลัมนะพี่
ครับ
เนื่องจากว่าเพื่อนทีเนี่ยฝันไม่ค่อยดีนะผม
ก็นี่ดูดิ
ดูตาทุกคน
เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยนะครั้งนี้ก็จะเป็นอีกแล้วจากครั้งนี้หายก็ใกล้จะหายเอ้ยเป็นแล้วก็ใกล้จะหายแล้วครั้งนี้จะเป็นต่อแล้วเนี่ย
ตาบวมไหมนะ อืม อืม
ทั้งเปลือกบนเปลือกล่างเลยไอ้นี้เป็นเปลือกบนใต้ฝีใต้ตาไอ้ใต้เปลือกตา
ครับผม
ครอบครัวผมตอนนี้เนี่ย ทั้งย่าผมทั้งผมทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งน้องเนี่ยทั้งครอบครัว
อ่า
มีแบบว่าอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะ
ไม่รู้ว่ามัน ทำ
ความเชื่อเอาเป็นว่าความเชื่อผมแล้วกันนะความเชื่อผมแล้วกันแบบ
เป็นความเชื่อดีกว่า
ก็คือมันมีอะไรติดตามรังควานเราอะ
อ่า
แถมความรู้สึกแบบว่าเหมือนมีอาถรรพ์ติดตามเรามาเนี่ย
อืม
ผมก็เลยคิดว่า จะมาขอขมาครับผม
วันนี้เพื่อนทีก็เลยชวนผมมาด้วยนะ
นะ ใช่ชวนเพื่อนตักมาด้วย
ผมเองก็ได้มาแล้วรอบหนึ่งก็คือเหมือนกันผมเองก็ฝันนะฝันตั้งแต่วันนั้นละวัน3
ใช่
คืนติดนะผมก็เลยมาคนเดียวมาขอขมาเสร็จละ
อ่า
ทีนี้เพื่อนทีได้ผมก็ไม่รู้นะเพิ่งจะรู้นี่แหละว่าเพื่อนทีเองก็ไม่สบายแล้วก็เป็นหนักกว่าผมอีกนะพี่
โอ้โหเจ็บตามากอะอันนี้ที่เห็นเนี่ยเพิ่งหายนะถ้าจากก่อนหน้านั้นผมไลฟ์สดเนี่ยตาผมจะบวมกว่านี้เยอะนะครับ
ตาเตยนี่บวมเลยนะ อืม อ่า
แล้วก็ คลิปตอนนี้ไปถ่ายปลอบใจเพื่อนจินดาอีกนะเพื่อนจินดาตอนนั้นผมตาผมก็บวมจินดาร้องไห้ตาบวมเลยนะ
อืม <laughs>
น้องหมูตุน
อืมเสีย
น้องหมูตุนตายแบบตายคามือแบบว่าไม่ใช่จินดาทำแล้วไม่ถึงมันหมดลมหายใจคามือเพื่อนจินดานะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเราทารุณกรรมสัตว์จริงๆเรารักสัตว์นะ
อืม ไม่ใช่ ใช่หมูตุ๋นมันเสียมันตายนะ
แบบมันช็อกคามือแบบว่าตายในอ้อมกอดของเพื่อนจินดาว่างั้นนะก็เสียใจแทนเพื่อนจินดาแล้วเพราะคนรักสัตว์เนี่ย
ครับผม ก็
เข้าใจนะเหมือนเราสูญเสียคนในครอบครัวไปเลย ก็
ก็โอเค ไม่รู้ว่าหมูตุ๋นนี้ดูช่องผมพี่อาจจะไม่รู้นะแต่ผมบอกก่อนว่าหมูตุ๋นนี่เป็นลูกหมาทุกคนเป็นลูกหมาที่จินดาเนี่ยเลี้ยงไว้นะ คือที่จะเลี้ยงไว้พอมันที่มันตายไง
ลูกหมาตัวเท่าฝ่ามือ
ตัวนี้เดียวพอมันตายจินดาก็เสียใจนะเพื่อนทีเองก็
ร้องไห้ 2-3 วันเลย
<laughs> จินดานี่ตาบวมเหมือนกันนะ
ร้องไห้ตลอดเลยพูดสะอึกเมื่อวานก่อนนู่นนะเมื่อวานก่อนที่จะลงคลิปที่ปลอบใจนะมันสะอึก
อืม อืม
พูดจาไม่รู้เรื่อง ถ่ายคลิปก็พูดไม่รู้เรื่อง ก็ผมก็บางทีก็จะช่วยพูดบางทีเขาสมองตันเนี่ย
อืม โอเคเดี๋ยวเราก็จะเดินทางตอนนี้เรามากันช่วงเย็นเลยนะเพื่อน
ช่วงเย็นนะบอกเลยนะตอนนี้6 โมงกว่าใกล้1 ทุ่มแล้วนะ6 โมงครึ่ง
ตอนนี้เราใกล้จะถึงทำแล้วนะเดินทางน้อยนะโอเค
ใกล้ถึงทำแล้วอีกสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าพี่
ก่อนจะเข้าไป
รับชมคลิปก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสองคนเลยนะแล้วก็ถ้ามีวิดีโอเข้ามาเนี่ยก็ฝากอย่าข้ามโฆษณานะตอนนี้ก็เป็นอีกทางที่
รับชมคลิปเนี่ย ครับผม ครับ เราจะมีรายได้
ทำให้เรามีรายได้นะทุกคน
จะบอกกันนะผมยังไม่ได้ <laughs> เพื่อนตักก็สนับสนุนเพื่อนตักผมหน่อยนะครับผม
<laughs> โอเค ครับผมก็ใครที่ไม่กดข้ามโฆษณาคนข้ามโฆษณาก็ต้องขอบคุณมากครับผมโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันต่อดีกว่า
ใช่ ครับไป
ไป
ลื่นเหรอ
โอเคพี่ตอนนี้เรามาถึงนะครับผม
ใช่
ก็นี่ก็เป็นที่พักที่เรามาพักกันนะ
ใช่ครับผมตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเรามาก่อไฟตรงนี้ผูกเปนอนตรงนี้นะครับผม
ใช่ครับผม แต่เหมือนว่ามันไม่มี ร่องรอยเหมือนไม่มีใครตั้งแต่เรามาเนี่ยไม่มีใครมาเลยนะ
ไม่ยังไม่มีเลยนะผมรู้สึก
เพราะว่ากองไฟก็เป็นกองไฟเก่านะที่เราเนี่ย
เก่านะที่เปียกฝนไปแล้วนะฝนไม่ตกมา2-3
ใช่ที่เรา
วันแล้วนะตอนนี้
ใช่ครับ
โอ้
ไม่มีร่องรอยใหม่เลย เอ้ยไม่ใช่ไอทีนี่มีอยู่นานยังวะ
อันไหน
ไอสองงามไม้สองอันเนี่ย
ไออันนี้นี่เหมือนเพิ่งมีเปล่า
ไม่แน่นะ
ไอตอนครั้งที่เรามาช่วยเพื่อนเบสเราไม่เจอนะใช่ไหม
ไม่เจอนะ ดูว่ามีคนมาวะ
อาจจะมีคนมาตั้งแคมป์เปล่า
เราก็ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันนะ
โอ้ยเพื่อนใจมือแล้วด้วย
ไปเดี๋ยวเรารีบงั้นรีบไปขอขมากันดีกว่า
ตอนนี้เนี่ยก็คือ 3:06นะ โอ้ย
เริ่มมืดแล้วทุกคน
ไปนำทางนะเพื่อน
ต้องรีบนี่นะ
ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนตัวใหญ่นำทางนะผมอย่างน้อยถ้ามันสามารถเข้าไปในถ้ำอย่างน้อยมันตัวมันก็จะติดนะ
เฮ้ยใช่อ่ะ ก็วันนี้เราก็ไม่ได้มาท้าทายหรือว่าอะไรสักอย่างนะพี่
ใช่ครับผม
วันนี้เรามาเพื่อความสบายใจของเพื่อนที่อย่างเดียวนะ
ใช่ครับแล้วก็แค่ความ ผาสุกแบบว่าเหมือนเรามารบกวนนะแต่ว่าครั้งนี้เราจะมาแบบว่า
อืม
เราจะช่วยเหลือ
เพราะเพื่อนทีเนี่ย
แล้วก็ทำบุญนะครับผม อะไรตกลงมา
เพื่อนทีหนักกับผมอย่างนั้นตอนแรกผมนึกว่าผมเป็นหนักคนเดียวแล้วนะนึกว่าฝันอยู่คนเดียวเพราะว่า ผมถามเบสละเบสเนี่ยไม่เป็นอะไรเลย
เออเอ้ยเบสไม่เป็นอะไรเลย
เบส ใช่ไม่เป็นอะไรแต่ว่ามันแค้นไงมันเคยกลับมาเอาระเบิดเนี่ยปาใส่ถ้ำมันไม่เป็นไรนะแต่ว่าผมเนี่ยเป็นฟันถึงมัน
อ๋อ มันอาจจะจำคนผิดแล้วมาทำของใส่กูเปล่าวะ
ฟันถึงมัน ตอนแรกก็เลยนึกว่าเป็นแค่คนเดียวพอมาดูเพื่อนทีนะเพื่อนทีนี่เป็นหนักกว่าเราอีกนะ
โอ้โหแบบเป็นไม่สบายจิตอ่อนๆผม ความจริงผมไลฟ์สดนะผมก็บอกอย่างผมหน้ามืด แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีครับผมความรู้สึกนะครับผม
ครับมันหยิบไฟฉายมา
ไอ้รูนี้ เราจะไปไว้ตรงข้างหน้านั่นดีกว่าไหม
ไปข้างในดีกว่า
ไอ้ทางนี้ที่ผมติดถ้ำครั้งนั้นนะผมออกทางนี้นะที่ใส่ลำโพงผมออกมา
รีบวะ
ใครไปใส่อยู่เหรอ
เอามา
ตอนนี้เนี่ยใกล้มืดแล้วทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเรา เดินทางมานะ
ไฟฉายก็แบตมันก็มีด้วย
ก็เรารีบไปรีบกลับนะ
เฮ้ย
ดูดิ ครับ ไม่มีข้างเขาบินออกมาไม่ได้เหมือนกันนะ ไป
ก็ตอนก่อนนะเบสก็มาปาระเบิดตรงนี้แหละแต่ว่ามัน
ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ออกมานะ
อ้าว
แล้วก็ มีกลิ่นเน่าอยู่ในถ้ำด้วย
กินเหล้าเหรอ
มีกลิ่นบางอย่างอยู่ในถ้ำแล้วก็มันน่ะ เห็นมือมัน
มือมันดำเลย
เห็นมือมันแต่ผมไม่รู้มันบาดเจ็บหรือว่าอะไรนะมันไม่พูดอะไรกับเราเลยนะ
เงียบกริบเลย
เงียบกริบแต่ว่าเห็นมือยังทันเหมือนว่า ยังไงอะผมเนี่ยมากับเบสตรงนี้ใช่ปะ
อ่ะ
พอ จะมาดูตรงนี้เหมือนว่ามันพยายามจะแอบออกจากถ้ำอะ
เหมือนจะหนีอ่ะ
มาเห็นมือมันพอดีมันเห็นมือมันคว้าเหมือนกันจะออกจากถ้ำปะจับตัวหินอะพอรีบมาดูมันวิ่งรีบคลานเข้าไปถ้ำเลย
อ่า แสดงว่า
แล้วเหมือนมันยังไงไม่รู้
มันเหมือนจะหนีเราอ่ะ
มันจะหนีแล้วผมว่ามันน่าจะบาดเจ็บเพราะว่า มันมีกลิ่นแรงมากกลิ่นเหม็น
กลิ่นเหม็นเหม็นเหม็นเลือดเหม็นเน่าอย่างเงี้ยเหมือน
ไม่ใช่แบบไม่ใช่แล้วไม่ใช่เหมือนแผลสดเลยนะกลิ่นแบบเหมือนมันเริ่มเน่าแล้วอะ
อ๋อแผลเริ่มเน่าโอเคถ้าที่ท่านใดทานเข้าอย่างขออภัยนะครับผม อันนี้เพื่อนตักเล่าให้ฟังนะ
มันได้กลิ่นจริงวันนั้นแล้วก็มีแล้วก็ตรงหน้าฝั่งนู้นอะมันมี
อ่า
หนูตายตัวเริ่มเลย
หนูตาย
โหโคตรใหญ่อะตัวใหญ่กว่าแขนอีกอะ
โอ้โหถ้าอย่างนี้เนี่ยแสดงว่ากอลัมน์นั้นน่าจะหิวจัดๆเลย
เยอะมาก
เราเลยจึงเอานำผลไม้มาให้นะ
เยอะ
เดี๋ยวเราก็จะปีนขึ้นไปข้างบนนะครับแต่ว่าอาจจะไปถ่ายตรงหน้าปากถ้ำเลยนะ
ครับผม ไปเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปนะ
ครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยมาถึงยังหน้าปากถ้ำแล้ว
ใช่ครับผม
รู้สึกมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยรู้สึกว่าถ้ำมันจะ แฉะเป็นพิเศษนะ
ใช่ฝน
ถ้าสังเกตได้ดินเปียกเลยนะทุกคน
มันตกแล้วคน
มีคนขึ้นตรงนี้เปล่าวะ
บ้า
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยรอยทูบใครวะ
ไหน
เนี่ย
อ้าว เอ้ยเออว่ะ
ใครมาไหว้อะไรตรงนี้วะหรือว่า
ไม่ใช่กูนะ
คนก่อนหน้านี้มันโดนเหมือนผมวะ อันนี้ผมไม่ได้มาไหว้นะผมใครมาไหว้ก็ไม่รู้7 ดอกใช่ไหม
เนี่ย เออว่ะมีธูป 2 4 7 ดอกทุกคน มีธูป 7
เตรียมมันเหมือนผมเป๊ะเลย7 ดอก
มีธูป7 ดอกนะ
แต่อยู่ในกระเป๋าพันตักนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ย
มืดแล้วนะเพื่อน
มันมืดแล้วอะ
เราจะไม่เข้าไปในถ้ำนะทุกคน
ไม่เข้าไปครับผมไม่เข้าไป
เพราะว่าอันตรายนะในถ้ำผมกลัวว่าเข้าไปแล้วรอบนี้เราอาจจะไม่ได้ออกมาเองนะ
ใช่เพราะว่า โอ้โหคางคกตอนนั้น เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเพื่อนตักว่ามีหนูตายมีซากสัตว์
เยอะแล้วก็
ซากเหม็นเน่า
ในถ้ำเนี่ยมีกลิ่นแน่นอนทุกคนมีกลิ่นแต่ในตอนนี้ไม่รู้กลิ่นหายนะ
ตอนนี้เนี่ยผมจมูกตันนะเป็นหวัดแล้วก็ ตอนนี้รู้สึกหน้ามืดบอกตรงหน้ามืด นะแล้วก็เริ่มปวดตาแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะรีบทำพิธีเสร็จขอขมาเสร็จแล้วก็รีบไปี
ทำพิธี เราก็ร บกลับดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะทุกคน
ครับผม
นะ
ครับผม6 โมงกว่านะ6 โมงจะทุ่มหนึ่งละ
โอเค เดี๋ยวเรานำพวกผลไม้ออกมาดีกว่าเดี๋ยวเราจะขอขมา
ผลไม้ที่เราเตรียมมาออกนะ
ไม่ได้ผลไม้
กะว่าจะไม่มืดแล้วนะสุดท้ายก็มืดจนได้ว่ะ
ไม่อยู่อ่ะ
โอ้ยอยู่นี่
ไม่รู้ว่ามันชอบหรือเปล่าทุกคน
เราก็ นำมาให้ด้วยใจนะทุกคน
แตงโมแล้วก็
น้ำแดง
มีน้ำขาวนะทุกคน
น้ำขาวนะ
น้ำขาว
เปิด
ฉลากเอาไว้
เอานำธูปเทียน เอามาให้เลย
ดูเขาพี่อ่ะ
เดี๋ยวก็เปิดดูเนี่ย
เนี่ย
ช่อง
เดี๋ยว
มีเทียนอีก
โอเคนะ
ธูปนี้เราจะปักตรงนี้ได้ปะ
นี่ได้ปะ
ตรงนี้
น่าจะได้ปะตั้งได้ปะ
ตั้งได้ ธูปปักไง
ลองได้น่าจะได้ เพราะลงข้างล่างแม่งลำบากว่ะ
ใช่
เอาแล้วเจ็บเลยวะ
อยู่ในช่องอันนั้นแหละช่องเดียวกันนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ เนี่ย ในบุ้งอ่ะ อันนี้ วางก่อนไหม
เอาอันก่อน มัน เข้าไปในถ้ำ ตั้งช่วงนี้ดีกว่ามั้ง
นี่แหละ
เราเอาธูปปักไว้ในผลไม้กันนะ อุ้ยเจ้าที่เจ้าทางขอกินแล้วเรียบร้อยหอมชะมัด
อุ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราเปิดน้ำแดงกันนะ
โอเค เดี๋ยวเราก็ได้เดี๋ยวมันจะมาเดินเลย
อันนี้ตั้งตรงนี้นะ
ได้ โอเคทุกคนเราก็ได้ตั้งน้ำแดงแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
เราจะไหว้
เราจะไหว้นะ
เดี๋ยวให้คนให้พี่ใหญ่เป็นคนไหว้นะทุกคน
ก็
ผมจุดให้ นะ
ต้องบนยังไงนะพูดยังไง
พูดเป็นภาษากะเหรี่ยง ก็เราขอขมานะก็ขอให้ท่านได้กินสิ่งนี้นะครับแล้วก็ได้โปรดปล่อยครอบครัวเราไป
ไม่ใครดี มันเชื่อ
ได้
อยู่ที่ไหนวะใครนี่
ได้แต่ว่าถ้าผมพูดเนี่ยผมพูดจะเป็นภาษาไทยนะ
อ่า
ฝากนะ
จุดกันไหม
ตั้งไว้ตรงนี้นะเนี่ย
ตอนนี้ตั้งอะไรอยู่
ระวังหัวเข่านะ
น่ารักเลยเชียว เดี๋ยวอุ้ยยิ้มเลยเชียว
ใช่ไหม
เบอร์นะ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ข้างคาว อย่าไปคิดมาก
อย่าไปคิดมากคิดน้อยขอไปใส่
นี่เรา เอาไปซะ
มือมันสั่นวะ มือสั่นนี่ทำไงวะ
คิดไป เอ้ยอย่างวะ มานี่ดิ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่ไหน
ไม่รู้เลย แต่ปักได้เยอะแล้ว
ปักตรงแตงโมไหม
ไม่เอา
ไม่เอาละ เดี๋ยวเขาไปก่อนโอ้ยโอ้ยหลังไม่ค่อยดีว่ะ
เอ้ย ไม่ค่อยดีแล้วว่ะ อันตรายมากช่วงนี้
เรานำธูปมา5 ดอกนะทุกคนผมไม่ได้เอามา7 ดอก ไว้นะ
จะทำเนี่ย
ขอนั่งทำทรงดีๆหน่อย สาธุเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในที่นี้นะครับ ผมแล้วก็เพื่อนตักเนี่ย มาขอขมานะครับผมแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบริเวณที่นี้แล้วก็สิ่งที่อยู่ในถ้ำหรือว่าสิ่งที่พวกผมมองไม่เห็นแล้วกลับตามไปถึงที่บ้านเนี่ย ครั้งนี้เรามาเนี่ยมาด้วยจิตใจที่ดีครับผมมาด้วยดีแล้วก็ไม่ได้มาลบหลู่แล้วก็ไม่ได้มาเพื่อท้าทายแต่อย่างใดนะครับ ก็ ผมก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยปกปักรักษาพวกผมแล้วก็ อโหสิทุกอย่างที่พวกผมได้ทำไปนะครับผมและเพื่อนตักเนี่ยนำสุราผลไม้แล้วก็น้ำแดงเนี่ยมาให้ท่านนะครับผม เพื่อให้ท่านเนี่ยอโหสิแล้วก็ ให้ พวกผมอยู่กันอย่างผาสุกนะครับผม ถ้ามีสิ่งใดที่พูดไปแล้วทำให้ท่านโกรธเคืองหรือว่าทำให้สิ่งที่อยู่ในถ้ำหรือว่าทำให้สิ่งที่อยู่บริเวณแห่งเนี้ย ขุ่นเคือง ผมและเพื่อนตักเนี่ยต้องกราบขออภัยเป็นอย่างมากนะครับผม ก็เราเนี่ย ตั้งใจจะมาเนี่ยเพื่อเหล็กไหลแต่ว่าเราไม่ได้มา ลบหลู่นะครับผม ก็ ขอให้ท่านเนี่ยรับสิ่งที่พวกผมนำมาด้วยเถิดสาธุ ดินแข็งอยู่มั้ย เฮ้ย
ไปดีวะ
ก็ เมื่อกี้เนี่ยได้ยินเสียงค้างคาวบินพุบพับพุบพับ
ไปดีๆนะ น่ากลัววะนะแล้วก็เหมือนว่า ไม่รู้ว่ะเหมือนเขาจะให้อภัยเปล่าวะ
ให้อภัยดิ
เพราะว่าเราก็หกทูบก็ตกอีก
มันจะให้อภัย ดีมันไม่ทิ่มเอาทูบปักดินอย่างเงี้ย
มันจะออกมากินวะ
เอามากินเปล่าไม่รู้
เราจะไม่เข้าไปในถ้ำนะพี่
เราไม่เข้าถ้ำโอเคเดี๋ยวเราก็จะ ขอนั่ง ดูตรงนี้หน่อยนะ มาเพื่อนตักมานี้ดีกว่า เราก็จะขอนั่งอยู่บริเวณนี้
พี่ใส่รองเท้ากันนะพี่
เพราะว่าปีนขึ้นมาบนผาหินมันลื่นนะ
ลื่นมากครับผม
ขณะผมสั่งทำผ้าใบมาเมื่อกี้เกือบตกนะ ลื่น แล้วก็ลื่นตรงห้วยเมื่อกี้ล้มไปทีหนึ่ง ก็ตอนนี้เนี่ย บอกได้เลยคำเดียวนะทุกคน ผมเนี่ยสบายใจนะทุกคน เดี๋ยวเราปรับเป็นกล้องหน้าหน่อยนะครับ
โอเคได้
ครับทุกคนตอนนี้เนี่ย ผมกับเพื่อนตั๊กเนี่ย เราได้ไหว้กันเสร็จแล้วนะครับ
ใช่ครับผมตอนนี้โล่งขึ้นใจไปไงโล่งขึ้นไหม
โล่งขึ้นแล้วก็สบายใจขึ้นนะผม
โล่งขึ้นนะ ครับผมวันนี้
ก็คาดว่าผมกลับไปว่าเนี่ยผมจะมีสิ่งดีเข้ามาในครอบครัวผมบ้างนะครับ ก็กลัวแบบว่าความเชื่อนะครับสายมูเตลูเนี่ย ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ
ครับผม
โอเค ไม่มีอะไรแล้วเรากลับดีกว่านะเดี๋ยวมันจะมืด
ก็ตอนนี้ก็สบายใจนะเพื่อนทีเพราะว่ามา
สบายใจแล้วของเนี่ยเราก็ไว้ไงนะไม่ว่าสัตว์หรือว่าอะไรมากินก็ถือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางกินนะครับผม
โอเคได้
ไป
จะไปเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วพี่
ใช่ครับผม
เพราะมันเริ่มจะมืดละ
มืดแล้วดิ
นี่นะข้างนอกดูมืดตึ๊บเลย
มืดตื้อๆอันนี้ผมเปิดแฟลชนะทุกคนแต่เอาจริงๆเนี่ยมืดแล้วนะ
ดูนะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับดีกว่า ที่
เฮ้ย เมื่อกี้กูได้ยินว่ะมึงได้ยินไหม
เสียง อะไรวะ
หูกูแว่วเหรอ
เสียงมันจากในถ้ำไหมพี่เมื่อกี้ผม
เสียงหนูร้องเปล่า
หนูบ้าเลยนะผมไม่รู้ในกล้องผมได้ยินมาว่าเมื่อกี้ผมสับเป็นกล้องหลังนะกำลังจะปิดเลย
อ้าว ผมก็กำลังจะเก็บกระเป๋าจะจับ
ผมปิดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
กูไม่อยากได้
กระเป๋า
เฮ้ย
ผลไม้
ไอ้ตั๊ก มันพูดว่ามันไม่อยากได้ลูกไม้หรือว่าอะไรผลไม้
ไม่อยากกินผลไม้
กูอยากกินเนื้อ
อยากกินเนื้อ
ทีนู่นนะ
กูอยากกินลูกไม้
มือมันนะนู่นนะ
อะไรวะ มองไม่เห็นนะ
มาดูดิ
เฮ้ย
จะมือเปล่า
เฮ้ย
นู่นไง
เดี๋ยวจะ
กูไม่อยากกินผลไม้
ออกมาก่อนเดี๋ยวมันดึงมันดึงเดี๋ยวมันดึงขามึง
ขอไปด้วย ขอไปด้วย
มา พี่ครับตอนนี้
มึงระวังครอบครัวไว้ดีๆ
เฮ้ย มันขู่พวกกูว่ะ ผมมักไว้ขอขมานะครับผมนำผลไม้
กูอยากกินเนื้อ แล้วมึงไปเอาเนื้อมาให้กู มึงระวังครอบครัวมึงไว้ดีๆ
บอกว่ามันจะกินเนื้อทีชิบหายแล้วมึงอะ
ไอ้ตั๊ก
ไม่น่าเกี่ยวกับกูแล้ว
กินเนื้ออีกแล้วเหรอ
บอกครอบครัวมึงระวังไว้ดีๆ
มันไม่ได้เอ่ยถึงใครเราสองคนพอ ก็ผมนำสิ่งนี้มาให้กับท่านเนี่ยเพื่อมากราบขอขมานะครับ เราก็จะได้ไม่มีกรรมแล้วก็ไม่มีเวรต่อกันนะครับเพราะเราก็ขอขมาซึ่งกันและกันเฮ้ยจะออกมาจากถ้ำเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมพูดดีๆนะ นี่คือพูดดีๆนะ
เฮ้ยทำไมมันสมสารอย่างนั้นนะมันบาดเจ็บเหรอ
น่าจะใช่ว่ะรอบก่อนเนี่ยมันมีกลิ่นเน่าด้วย นี่ก็ยังพอมีกลิ่นนะแต่ว่ามัน
คน
จางลงเยอะแหละ
น่าจุ้มเหมือนกันอยู่ปะ
เอาไงวะทีมันบอกมัน
อยากกินเนื้อ ก็วันนี้เนี่ยผมตั้งใจจะนำผลไม้มา เพื่อที่จะ เรามีต้นทุนแค่นี้ครับท่านครับ ผม ไม่ได้มีเงินที่จะซื้อเนื้อกินบ่อยๆขนาดครอบครัวผมเองยังไม่มีเนื้อจะกินเลยนะครับ แม้กระทั่ง ไม่ว่าเนื้ออะไรนะครับผมก็ยังต้องกิน ผักกับผลไม้นะครับ
มันจะฟังรู้เรื่องเราอ่ะ
รู้สึกปวดหัวว่ะเพื่อนนะ
เฮ้ย
รู้สึกเวียนหัวมากเลย
ที เฮ้ย
หูแตก เวียนหัว ตึ๊บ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  เป็นไมเกรนป่าวะ
เฮ้ยพูดดีๆนะ เอาของมาให้กินแล้วนะ
ตอนนี้
กูอยากกินเนื้อ
ที
รู้สึกปวดหัวมาก จะกินเนื้ออะไรตอนนี้ อยู่ๆผมก็ปวดหัวขึ้นมานะ อันนี้จริงๆนะผมปวดหัวจริงๆเลย ไมเกรนหรือว่าอะไรวะ
มันอยากกินเนื้อว่ะที
พยายามพูดให้ดีนะผมไม่ใช้คำพูดอะไรที่มัน เป็นการ
มึงกินก่อนได้ไหมวันหลังเดี๋ยวเอามาให้เอาผลไม้ไปกินก่อนได้ไหม
กูอยากกินเนื้อ
อะไรพูดกันมันไม่รู้เรื่องว่ะที
ก็ ครั้งนี้เนี่ย นำมาสิ่งได้แค่นี้นะครับผมก็กินนี้ไปก่อนได้ไหมครับ
มันมีแค่นี้อะ
ปวดหัว
มึงกินแค่นี้ก่อนได้ไหมมันมีแค่นี้
รู้สึก
กูไม่มีเนื้อให้มึง
ปวดหัว
เฮ้ยที ไหวเปล่า เฮ้ย โอ้ตัวร้อนว่ะ ทีมองหน้ากูดิ
ปวดหัว
โอ้ตาแดง
แล้วก็เจ็บตาด้วย
ตาแดงแทบเลย มึงอย่าทำอะไรเพื่อนกูนะเดี๋ยวกูว่างเดี๋ยวกูขึ้นเอาเนื้อขึ้นมาให้มึง วันนี้กินแค่นี้ก่อนได้เปล่า มีแต่ผลไม้อะ
โอเคเพื่อนเราว่าเรากลับกันดีกว่า
กลับก่อนครับ มึง พูดไงมันดีวะ
ไม่รู้ดิ
กูก็มีแค่นี้เอามาให้แค่นี้ มันไม่กินนะทุกคน
เราจะไม่ยุ่งนะครับผม ก็ ขออโหสิก็ไม่ให้อโหสิผมไม่รู้จะทำไงจะต้องการกินเนื้ออีก นะ
ไปทีมึงไม่ค่อยดีแล้วสภาพมึงเนี่ยกลับเถอะ
เฮ้ย
อะไร
ที่มันพูดว่าอะไร มันบอกมันจะออก เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไร บอกมึงจะออกมาหาเองเหรอ ฮะ
เงียบเลยวะ
ใครบอกว่า
มันยังอยู่ เฮ้ยพี่
เฮ้ย อะไร
มันอยู่หน้าถ้ำอยู่หน้าปากถ้ำเลย
มันจะออกมาเหรอ
นู่นมือมัน ฮะ อะไรวะ
มันเหมือนบอก
มันบอกว่าจะอะไรมาหา
จะออกมาหา
หาอะไรวะ
เฮ้ย คนเจอมือมันไหม
มันบอกจะมาหาที่บ้านเหรอ
เฮ้ย
ที่ของวะ มันบอกว่าทำไมไม่ได้มันกินดีมันจะมาหาที่บ้านอะไรนี่แหละ
มันจะออกมาหากินออกมาหาเองเนี่ย ไม่แน่ใจว่าออกมาหาที่บ้านหรือว่าไง มือมันออกมาจากถ้ำแล้ว
ลง ไป ช่างแม่งมันจะไปไหนก็เรื่องของมันจะหามันไม่กินก็ปล่อยมันไป มันอยากหาที่ไหนให้มันหาไป
รู้สึกเวียนหัวไปมึงลงไปก่อนได้ไหมแล้วก็
เฮ้ย กูลงอ่ะ
รับกูแทนได้ไหม
ได้
รู้สึกเวียน เป็นหัวนะบอกตามตรง เราแหวงข้างหลังว่ะ ดีเลย เป็นลมเยอะ ใช่ครับพี่ตั๊ก ไอ้ลื่นนะระวังลื่นนะ
กูจะออกไปหาเนื้อเอง
เฮ้ย เฮ้ย
ดีระวังระวังระวังอย่าดี ไป ออกมา เฮ้ย
ส่องพื้นหน่อยส่องพื้นหน่อย ผมตกลงไปกูจะได้ไม่โดนหิน ลื่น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 
ดี
ไปไปไป
ผมจะออกไปหาเฮ้ย ตุ๊กแก
เฮ้ยตุ๊กแกตัวเบลอเลย นี่มันกระโดดกัดหน้ากูเฮ้ยนี่ตัวเบลอเลย นี่
แล้ว
นี่ เจอไหม นั่นแหละ
เจอไหน
นั่นแหละ
อ๋อนู่น
เห็นไหมทุกคน เอ้ยเจอมันมองตุ๊กตามันมองมานี่
ที่กูไปเถอะ ไปเถอะเพื่อน ไปเถอะ รีบกลับเถอะ มันจะปล่อยมันจะไปหาเนื้อที่ไหนเรื่องมันอะเรามีแค่นี้วะ
อยู่ที่ไหนไม่รู้วะ แต่ตอนนี้นี่กูรู้สึกปวดหัวมากๆเลย
ไปโอ้โหมันไหววะเนี่ยไกลเลยเนี่ย
ไกลดิแต่ว่าเดี๋ยวเราไปพักตรงนั้นสักแป๊บนึง
ไป
ถอนหายใจให้ทั่วท้องหน่อย เมื่อกี้เนี่ยได้ยินเสียง
ผมได้ยินเสียงนะพี่
คนกรี๊ดเมื่อกี้เพื่อนตาเพิ่งเปิดกล้องนะ
ผมเพิ่งเปิดกล้องนะ
อันนี้ ก็ได้ยินนะทุกคน
เสียงนี้เหรอ เสียงกรี๊ดนะครับผม
โหยหวนมากเลย
เราก็ ไม่มา
เสียงโหยหวน
โอเคป่านี่ ดูว่าแม้แต่เจ้าป่าเจ้าเขาก็ ไม่อโหสิให้มึงวะ
เมื่อกี้แสบต้องหูมากเลย มันได้ยินใช่ไหม
ได้ยินผมเพิ่งเปิดกล้องนะคนผมว่ากล้องผมน่าจะไม่น่าจับไม่ทันเพราะ
ไม่ทันเพิ่งเปิดเมื่อกี้เนี่ย
มีเสียงกรีดในป่านะ
มันมีนะเมื่อกี้นะแต่เสียงมันเบากว่าเดิมเมื่อกี้นะ
ตอนแล้วไงคน ตอนนี้ก็มืดมากเลยนะ
1 ทุ่มกว่านะทุกคน
เดี๋ยว ไม่ไหวปะ ตัวแม่งร้อนๆเลยพี่
กลับไปเนี่ยต้องกลับไปเช็ดตัวหน่อยแล้วตาเริ่มบวมมาทุกคน
ตัว ตาบวมเลย
ก็ตอนนี้ผมเปิดแฟลชแล้วก็มองแฟลชอยู่นะตอนนี้ ก็สู้แฟลชไม่ไหวนะตาจะตาไม่ไหว อยู่ๆก็ได้ยินเสียงหวนเนี่ยไม่รู้เสียงของใคร
กลัวท่าไม่ดีแล้วเนี่ย มึงไม่สบายนะไหวปะเนี่ย
พอได้อยู่นะ
ผมว่าผมจะ งั้นเดี๋ยวผมเอางี้เดี๋ยวผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวดูแลเพื่อนทีก่อนโอเคพี่เดี๋ยวผมขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่าเพื่อนทีเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยไหวแล้วพี่
ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะ